สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธญานันทภิกขุ สามสิบเจ็ด นิวรณ์ห้า ปุจฉา ขอเรียนถามค่ะ ได้เจริญสติจนนิวรณ์ทุกตัวสงบแล้ว แต่มันสงบแวบเดียวค่ะ แต่มันก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ สลับไปสลับมา แต่ครั้งนี้ตอนยกมือสร้างจังหวะ นิวรณ์หยุดนานกว่าทุกที ก็รู้สึกได้ชัดขึ้นค่ะ แต่บางครั้งมันรู้สึกหนักๆค่ะ แต่ก็ใช้วิธีกำหนดสติมาที่ลมหายใจเข้าออก สักพัก พอนิวรณ์เริ่มเบา จึงกลับมารู้การเคลื่อนไหว ด้วยการสร้างจังหวะมือค่ะ ไม่ทราบว่าถูกต้องหรือไม่เจ้าคะ หลวงพ่อวิสัชนา ช่วงเริ่มต้นปฏิบัติ ส่วนมากมันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนแหละหนู เว้นแต่คนที่ชำนาญแล้ว นึกจะทำเมื่อไรก็ได้ แต่คนที่สติยังไม่คงที่ ยังไม่รู้จักแยกอารมณ์กับความรู้สึกตัว ก็ถูกนิวรณ์เล่นงานก่อนทุกคนแหละ เหมือนเราเตรียมตัวจะสู้กับใครสักคน มันก็ต้องมีแรงกดดันเกิดขึ้นทันที แต่นิวรณ์มันมีถึงห้าตัวนะหนู ไม่ใช่ตัวเดียวอย่างที่เราเข้าใจคือ หนึ่ง ความขี้เกียจรักสบาย สอง ความรู้สึกไม่สนุก เบื่อ เซ็ง ไม่อยากทำสิ่งที่ฝืนใจ สาม ความง่วงเหงาหาวนอน เสื่องซึม สลึมสลือ สี่ ความคิดฟุ้งซ่าน วุ่นวาย เลื่อนลอย คิดสิ่งไร้สาระ เพ้อฝัน ห้า สงสัยไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ลังเลในขณะทำ หาเหตุผลและขุ่นมัว ห้าตัวนี้หนูเป็นตัวไหน ไม่เห็นระบุ หรือมันมาทีละตัว หรือทีละสอง สาม สี่ ห้าตัว ต้องดูให้ชัดๆ เพราะแต่ละตัวมันมีวิธีแก้ไขไม่เหมือนกัน มันคนละโรค ก็ใช้ยากันคนละตัวแหละ เป็นโรคหนึ่งไปกินยาอีกโรคหนึ่งก็ไม่หาย วันหลังอย่าลืมระบุชื่อโรคมาด้วย แต่สังเกตจากคำถามหนูบอกว่ารู้สึกหนักๆ ก็คงเป็นตัวที่สามแน่เลย ถ้ารู้สึกง่วงเหงาหาวนอน ก็เปลี่ยนอิริยาบถจากนั่ง ก็เปลี่ยนเป็นเดินบ้าง หรือไม่อยากเดิน ก็เร่งจังหวะให้เร็วและแรงขึ้นกว่าเดิม ยังไม่หายอีก ก็เปลี่ยนมานั่งชันเข่า หรือยืนด้วยเข่าแล้วสร้างจังหวะก็ได้ ถ้ายืนเข่าไม่ถนัดก็ลุกขึ้นเดิน ช้าบ้าง เร็วบ้าง ถ้ายังไม่หายก็เดินออกไปจากที่ปฏิบัติ ทำอะไรสักอย่าง แต่อย่าไปนอนเด็ดขาด เข้าทางมันเลยนะหนู พอรู้สึกตัวดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาทำใหม่ เท่านี้ก็ได้ แต่ให้มีฉันทะในการแก้ อย่าขี้เกียจแก้เป็นใช้ได้